วันนี้อยู่กับผม Nominasai นะครับฟูเอาไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม แล้ววันนี้ก็เราอยู่ในเกม Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาจัดรายการ รายการคิดชื่อ ชื่อคิดรายการไม่ออกอ่ะ มันจะเป็นแบบรายการที่เกี่ยวกับข่าวสาร LINE Ranger ครับ อ่า Ranger News แล้วกันนะครับผม อ่ะคิดสดไรสัตว์นะครับผม Ranger News นะครับผมก็เป็นรายการที่จะอ่า อัปเดตเกี่ยวกับเกม Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีการเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับผมอย่างชิเงโอะมานะครับผมและโทเค็นแพ็ค Ranger ใหม่ก็คือเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมูลนะครับดุริยางค์นะครับผม มูลของเล่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามูลตัวนี้มันเก่งมากไหมเก่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะ อ่าซึ่งไม่รู้ตัวละครมันเข้ามายังนะฮะไม่น่าจะยังเข้ามาหรอกมั้งนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนละกันนะครับว่ามูลดุริยางค์ตัวนี้มันจะเก่งมากเพียงน้อยทุยมากน้อยเพียงไหนนะครับผมสำหรับ เอ็น เอฟ ที นะครับผม ก็เป็น Ranger Token ที่ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเขาทำออกมาได้สวยงามจริงๆนะฮะ อ่าอุ้ยยังไม่มาจริงๆด้วยนั้นเนี่ย โอเคนะครับก็เป็นมูลดุริยางค์นะครับผมสำหรับเกมก็กำลังอัปเดตคู่เทพมาเลยนะครับประมาณนี้แล้วนะครับเกียร์ก็อัปเดตเกียร์ที่น่าจะเทพที่สุดในรอบนี้เลยนะครับผมเป็นเกียร์ม็อบโบกนะครับผมช่อดอกไม้ของม็อบนะครับน่าจะเป็นช่อดอกไม้แหละนะครับคำว่าโบสนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งข่าวสารที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือเดือนหน้านะครับผมอย่างที่ทราบกันไปนะครับผมอีกไม่กี่วันก็จะข้ามเดือนกันแล้วนะครับผมอ่าก็อ่าตอนนี้เป็นวันที่ยี่สิบยี่สิบยี่ทุย วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมเหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นก็จะเป็นวันที่สามสิบใช่ไหมคนละโบจะมาวันศุกร์นี้นะครับผมตอนสิบโมง น่าจะตอนเที่ยงนั่นแหละนะครับผมน่าจะไม่ใช่คนละโบสิมันเป็นรอบของเดือนปกตินะครับผมซึ่งรอบนี้จะมีอ่า แจ้งกันก่อนนะผมว่ารอบนี้มันจะเป็นรอบของมืดนะครับผมซึ่งเป็นรอบที่อ่าจะเป็นมืดเป็นตัวมืดมานะครับผมและก็จะมีเกียร์ จากอ่าอันนี้อ้างอิงโดยพี่ทีเคเรนเจอร์นะครับผม ว่าจะมีเกียร์ใหม่มานะครับผมสำหรับ อ่าไม่ใช่เกียร์ใหม่หรอกเป็นเกียร์เซอร์ไพรส์นะครับผมสำหรับเก้าดาวนะครับผม ซึ่งอ่า collabo collabo ในถัดไปจากนี้นะครับผมก็จะมีเกียร์เก้าดาวกันหมดทุก collabo เลยนะฮะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะครับผมสำหรับเกม Ranger นะครับผมขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะครับทุยนะครับผมคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ ก็อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ <laughs> ทำมาเพื่ออัปเดตข่าวสารข้อมูลก็แล้วกันนะครับผมหากใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วก็คงจะมีระบบใหม่ๆในเกม Ranger นะครับผมอาจจะมีระบบทดลองตัวละครก็ได้นะครับแต่ว่าแผนในในเดือนนี้นะครับ ก็คือ แผนแผนในปีนี้ก็คือจะมีการอัปเดตที่ทำให้ทุกคนว้าวเป็นอย่างมากเลยนะครับอ่า ก็สิ้นเดือนมาแล้วก็อย่าลืมเก็บเพชรเก็บอะไรนะครับผม collabo รอบหน้านะครับผมรอบของเดือนสิงหาคมนะครับผมก็จะเป็นรอบอาวุธนะครับผมซึ่งมันจะเป็นอาวุธของเก้าดาวเลยนะคือมันมันน่าจะตึงนะมันน่าจะเป็นเกมที่ดีเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ดองรูบี้กันไว้ให้เยอะๆนะครับผมอย่าเผลอไปเปิดเอาม็อบมาเหมือนผมนะครับ <laughs> ก็มาถึงปลายเดือนแล้วถ้าเกลือก็ไม่ต้องไปต่อหรอกครับผม <laughs> ถ้ามันจะได้มันก็ได้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนแล้วนะครับผม อ่า แต่ว่าอาจจะมีคนก็ได้ อาจจะมีคนได้ก็ได้นะ โอเค นะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม หากผมรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ สวัสดีครับ